ยังมากองอีก
เอาคือบ่กอง กองทำไมเอา
เออแมนเอา กองแม่กองเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสต็อปจะพ่อคือปึกแท้ บ่ให้กองคือบ่กอง
อย่างว่าแปลกเลย
โอ้ เออ เว้ย
นี่หัวอย่างกูเบิ้งกูให้มันปกติเถอะวะ
อีพอก็ได้ยาของอีพอนั่นล่ะ
อ้ายมาแล้วครับป้าครับข้าวสารที่เจ้าสั่งไว้ครับ
แหมมาเร็วนี่เออเท่าไหร่อ่ะ
ครับ ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
ครับ
โอ้ยป้าไม่มีแบงค์ปีกมีแต่แบงค์พัน
อ๋อมีแต่แบงค์พันครับบ่เป็นยังครับผมมีทอนอยู่
เออ อืม
อ่ะ
เออ
ครับผมเรียบร้อยนะป้า
จ้ะ อิน
ฮะ
ป้ามีแบงค์ปีกแล้ว
มีแบงค์ปีกแล้วอ๋อเออดีขึ้นกันครับมันจะไม่ต้องทอนกันเนาะ
อืมเอาแบงค์พันมา เออ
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 ดีกันเป็นไงว่าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
แต่ว่ายังงงอยู่วะ
งงอะไรละอิน
ฮะ
เอ้า นี่ของเท่าไหร่
ห้าร้อยครับ
ก็นั่นไงห้าร้อยอ่ะมึงจะงงอะไรอีก
อ๋อ อ๋อป้ามาให้ผมแล้ว
เออ
เออก็ถือนี่วะ งงอย่างวะ
ไปอินโอ้ยข่อยหาเจ้าตั้งบ่โดนนึงแต่ไม่อยู่หม้องนี้เองติ
ไม่อย่างตองเอ้าเป็นอย่างตองคือกำพร้า
อ้าวพ่อใหญ่นี่จะคือว่าจังซี่ แม่ข่อยพ่อได้ตายเขาบ่ได้กำพร้า
โอ้ยบริวารจากสารคือไอ้สิถามว่าเป็นอย่างตองคือกำพร้า
อ้าว อ้าวจะบ่เศร้าเว้าอีกติก็ยังว่าแม่ข่อยพ่อได้ตายจะมาแซงแม่ข่อยให้หยังข่อยบ่ได้กำพร้า
โอ้ โอ้ยที่กูสิบอกว่าเป็นอย่างมึงคือกำมีดกำพร้ามาจากซีกูไม่ได้บอกว่าแม่มึงตายกูไม่ได้บอกว่าแม่มึงตาย
เอาเต้เจ้าก็บ่ว่าตั้งแต่ที่แรกเนาะไปสิไปฮู้
โอ้ยจักมีอย่างด้วยแล้วมีอย่างเนี่ยมาเนี่ย
แม่ให้มาเอิ้นเจ้าเพชรเวียก
เออสิไปตัวนี้ละ
เออไป
งงอยู่ปะแต่ว่าก็โอเค
เออ
เออตองเอเป็นอย่างคือกำพร้าปะ
เจ้าจะถือข่อยฟันอยู่นี่นะห่วย หาเมียงกำหงกำผ้าอยู่นี่
เอาอะไรจ๊ะ
โอ้ยเป็นตาแสบเนาะนี่โลละจักบาทนี่ไง
อืม
เคลียร์เคลียร์ไปลูกละ
โอ้ย
เมื่อยก็จังนั่งพักลูกเอ้ยเดี๋ยวแม่พักก่อน ห้อนหลาย อืมอืม ค่อยๆเคลียร์ไปนะเบิ่งดีๆ
โอ้ยนี่ล่ะ
ไม่อย่างยายมดเลยเนี่ยฮะให้ตองไปเอื้อนค่อยเนี่ยไม่อย่าง
โอ้ยกะสิให้มากองซอยกัน
เออ เออ
เออ เอา
เอาลูกละ เอาอินไปกองแม่ เออ
ไปไหวแน่
มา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 นั่งเศร้าเมื่อยลูกละให้มันกองผู้เดียวแหละ
เดี๋ยวห่อนเมื่อยเดี๋ยวนี้
เออ
เอากองทำไม
งง งง ถือตบซะบ่ เอากองกองทำไม ยังมากองอีก
เอาคือบ่กอง กองทำไมเอา
เออแมนเอา กองแม่กองเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวกูตบซะบ่คือปึกแท้ บ่ให้กองคือบ่กอง
อย่างว่าแปลกเว้ยโอ้
เออ เว้ย
โอ้ย บักอิน กูไม่ได้หมายความว่าให้มึงกองด่าให้กูเบิ้ง
เออ
หมายความว่ากูให้มึงเอาเฟี้ยงนี่ขึ้นมากองไว้ทั้งนี้
อ๋อกองเฟือง
เออ
โว้ยคือบอกว่าทีแรกวะ
โอ้ยบักลูกเคยปึกบักลูกเคยซัวเฮ็ดอีหยังก็บ่เป็นคือบ้านคือเมืองเขาไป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 หาใส่เบ็ดใส่ป่าพุ่นไปไปหาใส่งงใส่แงบไป
เออ
ใส่แงบไปใส่อยู่ใส่แงบเนี่ย
เออ เอาโอ้ยทั้งต้นไม้พุ่นตี
เออสนะ ว่า สร้างว่านะมาให้มัดเผาไฟอยู่ในกลางปอกกลางป่าสิ ไฟล่ามไหม้ได้นี่ สงสัยสิเล็กน้อยบ้านอื่นมั้งนี่มาเผา เอ๊ะเป็นอย่างแม่เท่าคือบอกให้ใส่แงบเทิงกกไม้วะ ปกติมันใส่ในน้ำเหมือนกันสิ อ๋อใส่เทิงกกไม้ก็ใส่วะ เอามาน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 
เป็นจังสี่บ่แม่
เอาไม่ลูกเห็นบอกการเด็ดพักอันใดเหลืองๆก็เด็ดทิมอีตองมึงเบิ่งอย่างกระเดือกกระดอแท้ มึงแงงเบิ่งแน่ครับแน่แท้
ก็แม่บอกให้เบิ่งล่านำข่อยก็เบิ่งล่ามันก็บ่เห็นล่าเด้ล่ะแม่
เออ นั่นแหละ
มาก็ยังบ่เห็นเลย
เถียงเถียง บอกนี่บ่จือบ่จำมึงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปกินข้าวกินปลา
มาแล้วจ้ากลับมาแล้ว
เอา
เอาไอ้อิน เป็นจังไดล่ะได้กบมาอยู่บ่
เออ
กบบ่ได้จักตัวเลยแต่ว่าได้นก
เอา
ใส่เบิ่งกันนะ
นี่ดิ
เฮ้ยนกอีหลี
เออ
ใส่เงียบอีหยังไอ้อินคือได้นก
กับเมื่อวานนี่ดิที่ ยายมดบอกว่าให้อ้ายเนี่ยไปใส่แงบเทิงกงไม้ใส่เทิงกงไม้มันก็ติดนกกันแล้วนี่ดิได้มาตัวหนึ่งดิโอ้เจ้านี่สุดยอดอีหลี
โอ้ปาดบักอิน มึงใส่แงบได้นกอีหลีติ
เออก็ได้อีหลีนี่แหละ
นี่แม่ตัวบักใหญ่
มึงก็เก่งคักแน่เถอะวะใส่แงบอยู่ทางต้นไม้ได้นก
เออ <laughs>
เอาแม่มันต้นนี้หรูวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อนอืม อืม อุ้ย มุมนี้เหมาะเลย ว่าไปละบักอินนี่คือโง่คักแน่เถอะวะแค่กูเว่าประชดซื่อๆว่าใส่แงบอยู่เทิงต้นไม้เออมันใส่แงบอยู่เทิงต้นไม้ได้นก อืมมึงเฮ็ดได้มันบ่กูกะเฮ็ดได้คือกัน <coughs> เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เกิดมาเตี้ยงกันจังซี่แหละเนาะต้องใส่โตซอย
<laughs> โอ้ ยายหมดโอ้ เป็นตัวว่าตีทีแรกโอ้เสือกได้อีหลีเพราะอยากเฮ็ดตามมาตี ได้ เดี๋ยวค่อยสิให้เจ้าได้นกอืม แต่ว่ามันเป็นนก กระแตบแกบ หานี่ อย่าเฝ้าลั่นตอนนี้เด้อ อืม โอ้ยอย่าเฝ้าลั่นอย่าเฝ้าลั่นอย่าเฝ้าลั่น <laughs> ใหญ่หมด
เออเดี๋ยวก็ฮู้กัน มึงได้กูก็ต้องได้ละวะ อืม ยามเบิ่งกันนะ ว่ามันเป็นจังได เฮ้ยเฮ้ยนกอีหลีตัวนี้ <laughs> นกตกบักเยอะเลย <laughs> อ้า อ้าเอียงวะอุ้ยอ้า เดี๋ยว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 เอ้ยเอ้ยอ้าอ้าว้ายมันกระแตหนูตัวนี้ อุ้ยบักอินมันใส่คือได้นกบาดกูใส่คือได้กระแตหนูเออ
อืม เอ้าลา ผัวมึงเป็นจังไดแน่ล่ะ
มันก็คือเก่ามันนั่นล่ะอีพอ สุดคือเก่าบ่เศร้าจักเทื่อ
หรือว่าผัวมึงนี่ป่วยการเมืองวะ
โอ้ยพ่อก็ได้เนาะ มันก็ป่วยอีหลีนั่นล่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะมันก็บ่เศร้าเนาะ
เอ้า ก็จังสั่นพ่อก็ไปนาผู้เดียวตินี่อืม
ให้มุยนะแม่พอ
ดีกันเลยอีลา อืมลูกสาวพ่อนี่ ขยันคือพ่อบ่มีผิด ไปไปไปนากันเนาะ
ไปกันจ้ะ ไปก่อนเด้อเอ่ย
สวัสดีครับคุณพ่อ
เออหวัดดีหวัดดี
วันนี้ผมมีของมานำเสนอครับผม
เออ มีหยังมาขายล่ะพนม
มีทุกอย่างครับตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยครับ
มานี่ มาใกล้นี่ครับ เอาหยังปรึกษาแน่
ปรึกษาเรื่องอะไรล่ะครับ
เวลาเอ้ย ไปซื้อท่านให้พ่อหน่อยเด้อ ไปแรงนี่พ่ออยากกินปิ้งกบ
โอ้ย อีพ่อก็ได้เนาะ อยากกินหยังตอนนี้ผู้นึงก็ตากผ้าอยู่เนาะ โอ้ไปให้ก็ได้
เออต่อไปต่อมาเด้อ เออคือว่า พ่อน่ะ อายุบ่น้ำก็หลายแล้ว อยากอันนั้นนะอยากได้อันนั้นน่ะ มันกินแล้วแบบ
แล้วอันนั้นแหละมันมันคืออะไรล่ะครับ
เออ ที่กินแล้วมันปึ้งปังปึ้งปังอะนะ
ปึ้งปึ้งปัง อ๋อ เดี๋ยวผมจัดให้เลยครับ ผมบอกเลยอันนี้เน้นปึ้งปังใช่ไหมครับ
ปังปัง
ยาผมนะครับกินแล้วรู้สึกเหมือนสิบสี่ครั้งครับผม
ใส่ละยา
วันนี้ผมไม่ได้เอามาครับแต่ว่าผมมีให้ทดลองสองเม็ดก่อนครับ
แม่จ๋า เดี๋ยวอ้ายไปขุดคันแท่หน้าก่อนเด้อ เดี๋ยว มื้อแลงขุดเสร็จแล้วสิพามาเด้อ
โอ้นี่ผัวอย่างคือเบิ่งแข็งแห้งปกติเถอะวะ
โอ้ยอีพอก็ได้ยาของอีพอนั่นล่ะ
วะ อีลาอีลามาหาพ่อหน่อยเร็ว
ไม่หยังละพ่อเอิ้นหยัง
เห็นยาของพ่อปะ
นี่เด้ยาของอีพอน่ะ
เราเองเอายาอยู่ใส่หัวมันกิน
อยู่ทั้งตู้นเด้
มันบ่แมน กูนะให้มึงมาเอาอยู่นี่บ่แมนเอาถึงตู้
เอ้าจักเลี้ยวจักเลี้ยวข่อยก็นึกว่าเอาอยู่เทิงตู้ตู้เนาะ อีพอแต่ว่ายาไม่ก็ดีอีหลีเนาะ ไปไปกันเด้อ ไปเด้อพอ กินแล้ว
โอ้ย บัดกันบัดนี้บัดยากูโอ้ เฮ้ยแล้วกูไปตามหาบักเซลนั่นอยู่ไสวะ